เดี๋ยววันนี้ โอ้โห วันนี้เรามาดินเนอร์
ดินเนอร์หมูกระทะกันอีก
โอ้โห
วันค่ะ
บรรยากาศ
แม่น้ำ
เป็นการนั่งกินหมูกระทะที่
ฟิลเกาหลีเกาใจ ริมน้ำมาก
สุดจะวิเศษจริงๆ บรรยากาศ โอ้โห อยู่ข้างริมธาร
มันไม่ดี
โอ้โห อร่อยเลยเป็นยังไงครับทุกคนวันนี้
แม่หนูเอาตะเกียบ
อร่อยไหม
ผักเต้าหู้
happy จริงๆได้เล่นน้ำด้วยค่ะ
โอ้
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลย อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย วันนี้เราก็ย่างหมูกระทะกันอีกรอบ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้าง ฮะเป็นไงบ้างสดชื่น
สดชื่นค่ะ สดชื
โอ้โหเป็นไงบ้างเพลงอร่อยไหม
่ น
อร่อยไหมครับลูก
อร่อยค่ะ
ผู้การเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อะไรคะ
กินเลยค่ะ
สนุกไหมลูกเล่นน้ำวันนี้สนุกไหมมาเที่ยวที่เนี่ย
โอ้โห
ฮะ
สนุกไหม
ได้ว่ายน้ำด้วยนะ
เล่นน้ำชอบ
เดินชวนจะลงเล่น
ใส่ทอง
โอ้เป็นการ นั่งกินหมูกระทะที่บรรยากาศดีมากๆเลย อยู่ที่เนี่ย อยู่ริมน้ำเลย
ลงไปแล้วมันอยู่ในนั้นแล้วนี่ไง
รอ
ข้างหน้าเนี่ย ลงหน้า
โอ้
นี่เห็นทอง
พี่บอก พ่ออยากเอามาม่า
โอ้ อร่อยเลย
ทานหมูกระทะกันค่ะ
มีอยู่เดี๋ยวค่อยอยู่ที่ระยะ
หมูกระทะด้วยกันนะคะ
ได้ เดี๋ยวไอ้นี้ไหม้ก่อนเป็นอันนี้ก่อน
หนูว่าผมหนูน่าจะได้กลิ่นเป็นกลิ่นแชมพูหมูกระทะ
น่ากินมั่งสักคำเนี่ย ลองชิมรสนี้ก่อน
ผมไม่เพลงก็กิน